สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Kruabaanbiz ทุกคนนะคะ วันนี้นะบิ๊จะมารีวิวกินหม่าล่าไหตี้เหลา ก็คือวัตถุดิบนี้บางส่วนนี้นะคะ พวกน้ำซุปแล้วก็พวกน้ำจิ้มบางอย่างนั้นคือก็จะสั่งมาจากเพจแอปสีส้มนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการกินกันได้เลยค่ะ น้ำซุปคือก็น้ำดำนี่ก็จะทำเอง แล้วก็ส่วนหม่าล่านี่ก็จะสั่งมาจากในเพจ แอปสีส้มนะคะ ทุกคนเนาะอันนี้ก็เอามาทำเองนะคะ เสียบไม้เองนะ ก็จะเป็น เห็ดเข็มทองพันสามชั้นสไลด์จุ่มลงไปเลยค่ะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อสันในแล้วก็สามชั้นสไลด์นะคะ ซื้อมาสไลด์เองเลย สไลด์บางๆเลยนะ แล้วก็จะมีเนื้อสัตว์จะมี เกือบทุกอย่างเลย แล้วก็จะมีลูกชิ้นปลา แล้วก็ เนื้อวัวสันนอกค่ะ หั่นสไลด์มาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะสั่งมาจากใน โลตัส แล้วก็จะมีเนื้อปลากระพง แล้วก็จะมีเนื้อหมูสันนอกสันใน แล้วก็จะมี เส้นแก้ว แล้วก็จะมีเส้นที่ว่าไม่ได้ทำจากแป้งอะค่ะ แล้วก็จะมีเห็ดเข็มทอง ไข่ แล้วก็จะมีผักเลยค่ะ ที่ขาดไปได้ก็จะเป็นผักกาดขาว แล้วก็ผักกวางตุ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงมือกินกันเลย แล้วก็จุ่มนี้ก่อน ว้าย หลุดไปได้ไงเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ห่างหายไปนานเลยค่ะ ทุกคนไม่ได้ลงเมนูอาหารนานมากเลย วันนี้ก็เลย ว่างก็เลยมาทำเมนู ชาบูหม่าล่ากิน ทำครั้งแรกเลยนะคะ แล้วก็ใส่ผักลงไป น้ำซุปนี่คือบิ๊จะบอกว่าบิ๊ชิมแล้วนะคะ แอบชิมแล้วคือแซ่บมากเลยเหมือนไปกินที่ร้านเลยอะน้ำซุปของหม่าล่าค่ะ ใส่เห็ด วันนี้ไม่ได้แต่งหน้านะคะ หน้าสดก็เลยใส่แว่น <laughs> ใส่แว่นสู้กล้อง ส่วนน้ำจิ้มนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปรุงด้วย ไม่ปรุงอะไรเพิ่มมากแล้วค่ะ ก็คือว่าใส่แค่ กระเทียมสับลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกสด นี่ แล้วก็กินอย่างนี้เลยค่ะ เนื้อนะไม่ต้องจุ่มนานค่ะ เพราะว่า เขาหั่นมาสไลด์บางอยู่แล้วค่ะ กินแบบ สุกสัก 50% พอ อร่อยมาก เหมือนกินที่ร้านเลยอะ เนื้อปลานะคะ เนื้อปลากระพงก็ซื้อเป็นชิ้นมาแล้วก็มาหั่นสไลด์เอง เนื้อปลา สามชั้นสไลด์ วันนี้นะคะก็ขาด น่าจะขาดซีฟู้ดไปอย่างหนึ่ง ขาดกุ้งแล้วก็ขาดปลาหมึก เดี๋ยวรอบหน้า ต้องมีละ สามชั้น ฝั่งนี้ก็จะเป็นน้ำดำนะจ๊ะ เดี๋ยวกินผักมั่ง น้ำจิ้มแซ่บมาก มาเด้อ ตากล้องมาเด้อ <laughs> อร่อย สำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวพี่ขอกินก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ